ดีค่ะพบกันวันนี้เป็นคลิปที่สองนะคะ คลิปที่สองสิวรดา sample นะคะ ที่ไลฟ์สดโอ้ยรีวิวอยู่ในร้านนะคะเพราะแต่งร้านเรียบร้อยแล้วค่ะทุกอย่างนะคะ เลิกจากตลาดทุกคนเลิกกลับหมดแล้วค่ะเหลือแต่วรดาไม่น่ากลัวค่ะเพราะอยู่นี้มีเพื่อนบ้านอยู่บางคนก็เจ็บยังไม่เสร็จ ในคลิปนี้วรดาก็ มีมารีวิว รีวิวขายนะคะ หมวกนะคะ หมวกผ้าคามสวยๆคามแท้เลยนะคะ หมวกคามแท้เลยค่ะ อันนี้สีเทาใส่ได้สองด้านจากราคาใบละ เจ็ดร้อยบาทไม่ขายนะคะ ช่วงนี้โปรโมชั่นพิเศษขายถูกๆ ขายถูกๆ ถูกจนน้ำตาไหลนะคะ ขายเพียงสามร้อยเก้าสิบบาท ค่าส่งห้าสิบบาทนะคะ ใส่ได้สองด้านนะคะ อย่างวรดาใส่นี่ก็เหมือนกันนะคะ ขายถูกๆเลยนะคะ ซื้อที่ไหนไม่ได้อีกแล้วค่ะ บางเพจบางกลุ่มยังขายใบหนึ่งเจ็ดแปดร้อยแต่วรดาอยากได้เงินอยากได้เงินหมุนเวียนช่วยชาวบ้านทุกคนสามร้อยเก้าสิบเท่านั้นนะคะ อยากได้ใบไหนแคปหน้าจอได้นะคะ ลายเดิมอันเดิมแคปหน้าจอส่งวรดาได้นะคะสามร้อยเก้าสิบค่าส่งอีกห้าสิบบาทนะคะ โอเคนะคะ สามร้อยเก้าสิบบาทนะคะสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะขายถูกๆอันนี้จะเป็นสองชั้นนะคะสีล้วนกับสีลายนะคะ รวมกันนะคะใส่จริงๆก็ใส่ได้สองด้านนะคะ ใส่ได้สองด้านอย่างนี้นะคะ บางทีเราไป relax relax เราไม่อยากใส่ลายเนาะค่ะอยากใส่เท่ๆเท่ๆเท่ๆก็ได้นะคะ นี่นะคะสามร้อยเก้าสิบเท่านั้นนะคะ ขายถูกๆนะคะ เฉพาะที่ร้านวรดาผ้าคามเท่านั้นนะคะ สวยงามนะคะนี่ค่ะ นี่ไปกับวรดาก็สวยนะคะ อันนี้จะเป็นสีล้วนข้างบน อันนี้เป็นลายข้างล่าง ใบเมื่อกี้นี่ลายข้างบนสีล้วนข้างล่างนะคะ จะสลับเทนกันนะคะ นี่ค่ะ ออกบานเย็นชมพูนะคะ ออกบานเย็นชมพูนะคะ สวยงามมากนะคะ สามร้อยเก้าสิบเท่านั้นนะคะสามร้อยเก้าสิบนะคะ สามร้อยเก้าสิบแคปหน้าจอได้นะคะโอเคค่ะอันนี้ในคลิปนี้จะเป็นหมวกนะคะวรดาก็ขอไร้หมวกนะคะแต่หมวกจะมีอยู่สองประเภทอันนี้เป็นคามแท้เลยนะคะคามแท้คามสองตะกอเนื้อหนาเนื้อแน่น เนื้อแน่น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 นะคะในราคาสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะโอเคนะคะ หมวกคามผ่านไปและวรดาขอต่อเป็นหมวกด้วยเลยนะคะอันนี้ก็จะเรียกว่าคามก็ไม่ใช่นะคะเขาเรียกว่าเป็นหม้อห้อมค่ะวรดาพูดตรงๆไม่โกหกค่ะเป็นหม้อห้อมค่ะเป็นหม้อห้อมก็คือคามนั่นแหละค่ะแต่ว่าไม่เป็นคามคามสมัยใหม่เนาะไม่ใช่คามอันนี้ขายแค่ใบละร้อยจากร้อยเก้าเก้าไม่ขายนะขายใบละหนึ่งร้อยบาทนะคะ หนึ่งร้อยบาทค่าส่งห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ แคปหน้าจอได้ค่ะใบที่หนึ่งนะคะตามลายนะคะ นี่ค่ะหนึ่งร้อยบาทนะคะ แคปหน้าจอโทรหาวรดาได้นะคะ หมวกนะคะ สวยงาม มีหลายลายจ้ะ ใกล้เคียงกันทุกลายมีแต่ลายสวยๆทั้งนั้นนะคะ หมวกพวกนี้ขายได้ตลอดทั้งปี ที่อื่นจะไม่ขายนะคะ ใบละร้อยอย่างวรดาเขาขายร้อยเก้าเก้าถึงสองร้อยยี่สิบเก้านะคะ แต่วรดาขายแค่ใบละหนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้ก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ อยากได้ใบไหนแคปหน้าจอโทรหาวรดาได้นะคะ ยินดี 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 ให้บริการยินดี พูดคุยและยินดี เป็นพี่เป็นน้องกับ เอฟ ซี ทุกทุกคนนะฝากวรดาผ้าครามตัวน้อยๆในเพจนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ใช่นะคะ อันเดียวกันนะคะ ใบละร้อยบาทนะจ๊ะ ร้อยบาทค่าส่งครั้งละห้าสิบบาท ไม่ได้ตีเป็นใบนะคะ ครั้งละห้าสิบบาทนะคะ ถ้าเราซื้อหลายๆชิ้นมันก็อาจจะมากกว่าห้าสิบบาทเราก็ไม่ได้คิดอะไรอีก วรดาก็จะจ่ายเพิ่มให้นะคะ อันนี้คือคลิปหมวกนะคะ วรดา นี่ค่ะ วรดามีกระเป๋าน้อยโชว์นะคะ อันนี้วรดาเย็บด้วยฝีมือของวรดาเองนะคะ วรดาจะมีหลายแบบนะคะ ใส่โทรศัพท์ใส่กระเป๋าเงินกระเป๋าตังค์จุกจิกน่ารักนะคะ เป็นคามแท้เลยนะคะ ถ้าซื้อนี่ก็ไม่ได้นะคะ ใบละหนึ่งร้อยบาท ค่าผ้าก็แพง ค่าช่างก็แพง แต่อันนี้วรดาเย็บเองนะคะ วรดาจะแถมให้พี่น้องทุกคนนะคะ ที่ซื้อของกับวรดา ถ้าวรดาเย็บทันนะคะ ช่วงนี้ก็เย็บไม่ทันลูกค้า อยากได้แต่ของแถมวรดาก็ยินดีทำให้นะคะ ในคลิปนี้วรดาก็ขอขอบพระคุณทุกทุกคนนะคะ ทุกทุกคนที่อุดหนุนวรดาเรื่อยมา ทุกทุกคนที่ซื้อเริ่มแรกจนกระทั่งทุกวันนี้ จนวรดาได้มีผู้ติดตามถึงห้าร้อยคนแล้วนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามวรดาไปเรื่อยๆนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณจากใจจริงวรดานะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย see you again.